ทำไมรถเอทีถึงเป็นที่นิยมของคนไทยสวัสดีครับวันนี้มาพบกับเราสคนอีกแล้วนะครับโอโตยต้ตาพาเพลินและอาเหลียงพาทัวร์ครับ วันนี้เราจะมาคุยแบบคุยโม้เลยโม้เขาโม้หน่อยเออขาโม้หน่อยหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยอดขายของ t o y ยต a A เอทีพครับพุ่งทะลุแซงคู่แข่งไปแล้วตอนนี้นี่คืออันดับหนึ่งเลยคือจะบอกว่าใช้พุ่งทะลุแซงไม่ได้คือเรานำมาตั้งแต่ต้นเรานำมานานแล้วอันนี้คือนำทิ้งขาดเลยนะแต่แต่ที่จะมาพีเซสวันนี้ที่ที่จะมาพูดวันนี้คือเราทิ้งที่สองขาดลอยใช่ที่สองนี้อยู่ประมาณหลักพันหลักพัน ขายของเราเนี่ยทิ้งไปเป็นหมื่นเลยนะหลักหมื่นเลยนะคืออันดับ2ของรถเซกเมนต์เนี้ยอ,อันนี้จะเรียกอาจจะเรียกว่า B ีเซกเมนต์ก็ได้หรือว่าจะเรียกคอมเพล็กซ์คาร์ก็ได้จะเรียกซีดานขนาดเล็กก็ได้นะครับคู่แข่งของเราอ่ะก็รู้กันอยู่ยี่ห้อไหนรุ่นไหนรู้กันอยู่แต่วันนี้เราพูดถึงเอทีพแล้วกันนะเอะทีพยอดขายตั้งแต่ต้นปี2567จนถึงตอนนี้ตอนนี้คือเดือนสิงหานะสิงหา200,000กว่าคันแล้วนะใช่ครับขายดีที่สุดในประเทศไทยอันดับสองพุ่งจะขายไป6ก0 0กว่าคันเอง นะก็รู้กันอยู่ดับสองยี่ห้อไหนรุ<า>่นไหนนะครับก็เลยจะมาโมว้ว่าทําไมรถเอทีพถึงเป็นที่นิยมของคนไทยอ่าแล้วทำไมถึงขายดีจังวะนั่นน่ะสิใช่ไหมอ้ามันเพราะอะไรคุณโอ้ว่าเลยไหมว่าเลยแรกเลยคุณเหลียงคือราคาย,ย่อมเยาวราคาย,ย่อมเยาอ่าไม่จุกจิกไม่จุกจิกทนทานทนทานเอาจริงจนะรถยี่ห้ออื่นเนี่ยมีหลายตัวที่ราคาถูกกว่าเอทีพนะใช่มีเหมือนกันแต่เขาขายซู้เราไม่ได้นะเพราะราคาถูกอย่างเดียว แต่ออปชั่นมันไม่คุ้มค่า<ช>มันก็มีใช่ครับของเราราคาถูกแล้วออปชั่น <Option S 1> ให้เยอะใช่เยอะมากคุ้มค่ามากใช่ครับมันถึงขายดีถึงขายแพงกว่าเขาบางยี่ห้อก็ตามนิดหน่อยไม่ได้เยอะมากแต่แต่ใช้คําว่าขายแพงกว่าไม่ได้แพงนะ รถไอที T ตอนนี้ถือว่าเป็นรถที่ราคาย่อมยาราคาถูกมากเพราะตัวเริ่มต้นคุณเหลียงราคาอยู่ที่5้าแสนสเก้าพันเองคุณเหลียงในเกรดสปอร์ตนะ<ช>ถือ<ะ>ว่าราคาถูกมากมแล้วฟังก์ชันให้มาครบให้มาครบยังไงคุณโอสําหรับตัวเริ่มต้นใช่ไหมตัวเริ่มต้นล้อก็เป็นล้อแม็กแล้วล้อแม็กขอบสิบหกรุ่นด้วยนะใช่ลายลายเป็นแบบนี้เลยนะคือจะบอกล้อแม็กขอบสิบหกของตัวเริ่มต้นเนี่ยเป็นล้อแม็กตัวเดียวกับตัวท็อปเลยก็ว่าได้ลายเป็นแบบนี้เลยสวยเนี่ยคือล้อแม็กตัวท็อปพรีเมียมนะ แต่เป็นล้อแม็กซลายเดียวกับตัวเริ่มต้นนะครับไฟหน้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวพรีเมียมไม่ใช่ตัวสปอร์ตนะคุณเหลียงเป็นไฟหน้าตัวเดียวกับเกรดสมาร์ทนะเกรดสมาร์ทคือเป็นเกรดที่ถัดขึ้นมาจากเกรดสปอร์ตตัวเริ่มต้นช่รเอทีมเนี่ยมีทั้งหมด4รุ่นก็คือตัวสปอร์ตตัวสมาร์ตตัวพรีเมียมแล้วก็พรีเมียมลักชวรี่มี LVD ไลท์ไกดิ้งเส้นนี้ด้วยนะครับแล้วก็โคมไฟเป็นโคมแบบรวมแสงเริ่มต้นเป็นหลอดฮาโลเจนไม่มีโคมรวมแสงแล้วก็ไม่มีเดทานิงไลท์แต่ว่าตัวสปอร์ตทุกอย่างภายนอกเนี่ยแทบจะเหมือนกับตัวสมาร์ททุกอย่างหน้าตาเหมือนกันเลยนะใช่มันต่างกันคแค่นิดนิดหน่อย,อยตั้งแต่ตัวสปอร์ตขึ้นไปนะเป็นเครื่องเสียงที่สามารถเชื่อมต่อ Apple Car p l a y a n d a ด์เดอร์ได้แล้วอันนี้เนี่ยคือโตวต้าเขาให้มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้วแอนด์เดอร์ออโต้กับแอปเปิลคาเพย์เนี่ยเอาไว้เชื่ แล้วก็ฟังเพลงแล้วก็ฟังเพลงได้<ม>เป็นการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือใช่ครับถูกต้องไหมแล้วที่<ม>สําคัญคือมันมี T Connect มาให้ทุกเกตรุ่นด้วยนะติดตามรถยนต์ติดตามรถยนต์ได้<ม>แล้วก็มีบริการเสริมต่างๆมากมายในแอปที่ผมชอบคือมันฟรีเข้าบริการรายปีแล้วใช่ครับมันใช้งานฟรีตลอดชีพแล้วนะ T Connect ตอนนี้ไม่ต้อง<ม>ต่อค่าบริการนะอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทําไม a t r a m ถึงขายดีด้วยแล้วคุณเหลียนรู้ไหมมันมีอะไรเพิ่มเข้ามาอีกผมขอโชว์หน่อยนี่กุญแจเป็นแบบ Smart Entry Hmm. นะครับพุชสตาร์ททุกรุ่นตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลยเน,นะปุ่มกดสตาร์ทเลยคือไม่ต้องใช้กุญแจบิดแล้วใช่เราพบกุญแจตัวนี้ไว้ที่ตัวนะครับแล้วยืนอยู่ในระยะ1เมตรนะครับไม่เกินนะฮะหรือว่าเ0เซนนั่นเองนะฮะสัมผัสตรงนี้เบาๆครับรถจะล็อกให้อัตโนมัติพร้อมกับพับกระจกมองข้าง,งอัตโนมัติถ้าเกิดว่ารถล็อกแล้วเนี่ยกระจกมองข้างจะพับเองอัตโนมัติ hmm. แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการมาเปิดรถยนต์เหลียง เปิดให้ดูหน่อยอ่ะเปิดแล้วนะแต่อีกหนึ่งทีอ่ะกระจกมองข้างก็จะเปิดออกเนี่ยเขาจะกลางให้อัตโนมัติเลยแต่กระจกมองข้างพับกลางอัตโนมัติมีตั้งแต่รุ่นไหนคุณโอสมาร์ทปะใช่ครับเกรดสมาร์ทถูกต้องครับเกรดสปอร์ตยังไม่มีกระจกมองข้างพบกลางอัตโนมัตินะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยในมุมมองโอนะคโอมองว่า a t ทีเนี่ยถ้าส่วนตัวเนี่ยโอว่าตัวสมาร์ทเนี่ย ซื้อก็เพียงพอแล้วนะสำหรับออปชั่นในบางเรื่องที่ที่ที่โอใช้นะเกรสมาร์ทห้าแสนเก้าหนะครับถือว่าเป็นรุ่นที่ครบทุกอย่างแล้วกัน<ช>แต่ถ้าเป็นตัวลําต้น549,000สกาพก็ถือว่ามีฟังก์ชันพื้นฐานที่ให้มาครบทั่วไปเช่นกันแล้วมัมีอีกฟังก์ชันหนึ่งคุณเหลียงอันนี้โตโยต้าเนี่ยไม่เคยลืมเลยที่จะใส่เข้ามาครบทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นยันตัวท็อปก็คือระบบความปลอดภัยต่างๆของ รถโตโยต้มีอะไรบ้างคุณเหลียงระบบช่วงล่างนะเอ uh, VSC ช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง TRC ป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัวถนนล,ลื่น ABS นะครับป้องกันเบรกล็อกนะครับแล้วก็ EBD กระจายแรงเบรกทุกอ,อย่างนี้ให้มามาหมดตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะใช่ครับแล้วที่สาคัญความปลอดภัยที่ลูกคา้าชอบมากมากเลยคือเรื่องของถุงลมนิรภยัย7ลูก7ลูกไม่รู้จะเยอะไปไหนตเริ่มต้นเอท ชมที่แล้วเลยนะยันชมนี้ก็มีแอร์แบ็กเจ็ดลูกอยู่นะใช่ครับเออลดราคา5้าแสนสี่หมืันแต่ความปลอดภัยจัดเต็มอะโตโยต้าเขาเล็งเห็นความปลอดภัยอยู่แล้วเพราะว่าเขารู้ว่าถนนเมืองไทยเนี่ยสุดยอดพอไหมห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันฟังชันขนาดนี้พอไหมพอแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ออปชั่นเสริมลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยอลองมาดูไล่ๆดูไปเพราะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยออปชั่นเขาก็จะค่อยๆเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างขยับเป็นรุ่นสมาร์ทแพงขึ้นมาหน่อยหนึ่งเป็น5้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน มีโตโยต้าเซเซนนะครับรถเบรกอัตโนมัติได้เลยนะเห็นไหมอย่างที่โอ,อบอกอะถ้าใครสนใจอะ่ะโอแนะนํานะสส่วนตัวเลยนะค,คือตัวสมาร์ทเนี่ยมันเพียงพอแล้วอืมนะก็ลองดูอย่างเกรดพีเมี่ยมเนี่ยก็มีเบรกมือไฟฟ้า e มาให้แล้วใช่ครับใช่ไหมมีกล้องมองรอบคันมีเซ็นเซอร์รอบคันโอ้ครบครบนะเนี่ยคือไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมไอทิพขายดีอืมโปรโมชั่นมันยังจะดีเหมือนรถไหมโปรโมชั่นเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ที่ทําให้รถขายดีนะ อ่าโปรโมชั่นเป็นไงคุณโอตอนนี้มันมีดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นแล้วคุณเหลียงดาวยี่สิบห้าเปอร์เซ็นดอกเบี้ยศูนย์ผ่อนสี่สิบแปดงวดดาวยี่สิบห้าเปอร์เซ็นผ่อนสี่ปีดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นนะใช่ครับเอทีพนะใช่ครับแล้วแถมประกันชั้นหนึ่งด้วยนะแถมครับแถมอุปกรณ์รถยนต์ติดตั้งพร้อมใช้งานครบหมดนะครับก็ถ้าสนใจโปรโมชั่นทำยังไงคุณโอช่องทางการติดต่อนะครับอยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับยังไงนะครับโอขอฝากช่องนะครับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับแล้วก็ของคุณเหลียงครัััับบบอาาาเหลียยยงพทววรรรร์คคขถด้นะ อย่าลืม like, กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสัตวกระดิกนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับรชอชมของน<อ>ี่พ<ม>ี่อัดไป,ดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ